ใส่งามอยู่นั่นเลย
โอ้
ดูดูดู
นี่ดูดิ
ปลาโถ
เอาแบกไปใส่เลย
ปลานิลดำตัวใหญ่โอ้เกือบโลนี่
เกือบโล
นี่ครับพ่อกำลังจับจระเม็ดตัวใหญ่สามโลกว่าน่าจะมี เออ โอ้โหตัวใหญ่ๆเลยโอ้
โอ้ โอ้
หนักครับหนัก แรงดิ้นก็เยอะ เดี๋ยวนี้เอาไปใส่กระชังนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ทีมงานเราพามาเหมาสูบบ่อจับปลาในราคา ห้าพัน บาทนะครับ พิกัดยังอยู่ที่บ้านปากกวาวเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วบ่อนี้มันจะพอมีกำไรหรือเปล่าเดี๋ยวมาติดตามชมกันได้เลยครับ น้ำแห้งพร้อมจับแล้วนะครับ เอา เอามา มาทางนี้ก่อนไหม
เนี่ยเนี่ย
โอ้ปลานิลตรงนี้มีเยอะนี่
กอง กองอยู่เนี่ยเอาตะกร้าใหญ่มาเลย
ไซส์ก็พอขายได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
นี่ไง สองตัวโล
อืม สวยอยู่สวยอยู่
นี่
คิวคิว
นี่ เยอะเลย
นี่โอ้ตัวครึ่งโลครับ
นี่
จำจำจำ
ปลานิลดำ
บ่อนี้เขาเจ้าของเขาใจดีนะครับเขาบอกว่าถ้าปลามันไม่ถึงเนี่ยเขาจะช่วยคืนเงินบางส่วนให้นะครับ
โอ้
แบบนี้เราก็สบายใจนะครับ
อืม
อืม
สวยสวย
เรื่อยๆเรื่อยๆโอ้มันมากองอยู่ตรงนี้นี่หว่าโอ้ที่จระเม็ดจระเม็ด
โอ้ ทำไมอ่ะ
จระเม็ดตัวนั้นน่ะ มันจะตายแล้วนี่ เอาออกมาเลย สองโลกว่านี่ตัวเนี้ย ปลาโถดู
โอ้ไม่ใช่แค่สองโล
สามโลสี่โล
สามถึงสี่นู่นน่ะ
เออ เอาละล้างดีๆ โอ้ตัวใหญ่ครับ พี่ชายก็เก็บปลานิลเรื่อยๆนะครับ หลานชายก็เก็บปลานิลโอ้สวยสวยงามอยู่นะเนี่ย
โอ้
ดูดูดู
นี่ดูดิ
ปลาโท
เอาแบกไปใส่เลย โอ้สี่ถึงห้าโลอ่ะ
ใช่โอ้ตัวใหญ่ได้ตัวใหญ่
สี่ถึงห้าโลอ่ะติอาติซื้อไหวไหม
<laughs>
โอ้ ตังออกแล้ว
เออตังออกเก้าพันกว่านี่เดือนนี้ปลากั้ง
ปากกา โอ้
โอ้ปลานิลก็เฮ้ยมีอยู่นะเนี่ยมีอยู่
มีมี
ตรงกลางก็ยังมีน้ำอยู่ไงน่าจะพอมีอยู่แหละ อะดูข้างหลัง
อืม
สองสามตัว โอ้อย่างนี้สนุกหน่อยครับเจอบ่อแบบนี้สนุกหน่อย
เฮ้ย
เจ้าของก็ใจดีนะครับ ถ้าปลาไม่ถึงเขาจะช่วยคืนเงินครับผม ดูครับอันนี้ล้วนๆเลยโอ้สายงามอยู่เนอะสายงามอยู่ ครึ่งโลครึ่งโล อ่าใส่ไปเลย เดี๋ยวลองไปดูทางนู้นครับ โอ้ยโคลน
อืมปลานิลดำ
โอ้ปลานิลดำตัวประมาณหกเจ็ดขีดเนาะ
ปลาสองมือ
ดาวที่นู่นก็มีตัวหนึ่งนะ
โอ้
โอ้โอ้โอ้
อืม
เดี๋ยวมันก็ยังเลยเออ
ตัวเล็กตัวเล็ก ตรงนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงก็ได้อยู่
ล้างล้างล้างใส่โอ้ปรากฏปรากฏน่าจะมีไม่เยอะบ่อเนี้ย
ไม่เยอะแต่ว่าตัวใหญ่
อืมสายงามสายงาม
ปลาช่อนเล็ก
จะเล็กจะใหญ่เอาหมดครับ อ่ะลุยเลย จระเม็ดตัวใหญ่อีกแล้ว นี่ปลานิล ปลานิลไซส์งามแล้วเนี่ย ไซส์นี้ไอ้นมเอาหมดอะ
โอ้
จระเม็ดตัวใหญ่อีกแล้วครับโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายปกอีกรูปนึง
ปลานิลดำ
ปลานิลดำตัวใหญ่โอ้เกือบโลนี่
เกือบโล
นี่ครับพ่อกำลังจับจระเม็ดตัวใหญ่สามโลกว่าน่าจะมี
วันนี้ให้เป็นพระเอกหนึ่งวัน
อืม เออ เออ นี่นะครับโอ้โหตัวใหญ่ๆเลยโอ้
โอ้ โห
หนักครับหนัก แรงดิ้นก็เยอะ เดี๋ยวอันนี้เอาไปใส่กระชังนะครับ ไปใส่ไว้ในกระชังก่อน ตัวใหญ่สะใจ
สามสี่ขีด ปลาในปลาใน ปลาในดำ
ปลาในดำตัวน้อย ตัวประมาณขีดสองขีด ไอ้นมน่าจะเอาหมดอะวันนี้
อืม
พอสำหรับพ่อค้าหนึ่งเจ้าพอดีนะครับอันนี้ตัวเกือบโลอยู่ครึ่งโล ไม่ค่อยใหญ่มาก
ปลาใน
ปันในปันใน
ทำไมทำไมปลาในก็สีดำเหรอ นี่แหละปลาในตัวใหญ่อะ นี่ไง
จับเลย นี่โลกว่าครับ
ลูกกว่า
จำจำ
นี่ก็ใน
ปันในน้อยโอ้อันนี้ไซส์นี้ไซส์ปล่อย เออ อ่าไซส์นี้ไอ้นมเอาอยู่
นายน้อย
อืมใส่ไป
นินดำโอ้โอ้
ไซส์งามไซส์งาม
โอ้
ไม่ต่ำกว่าครึ่งโล
ได้อยู่
จัดไปครับจัดไป
กด
อ้วนๆเลยนี่ตัวเนี้ย
ท้อง กว่า
อืม
เอาที่มันลอยให้หมดก่อน
ใช่ที่มันมุดดินนี่เดี๋ยวค่อยงมทีหลัง
นินดำ
ปลานิลดำปลานิลดำ ปลาปลากดครับอืม
โอ้ โอ้ยปลาในตัวนี้ท้องดู
ปลาในไซส์ปล่อย
ตัวเล็กแต่ท้องใหญ่
อืม ตอนแรกเรานึกว่าตอนที่น้ำยังไม่แห้งเรานึกว่าไอ้ที่ดำๆนี่เป็นปลาเพี้ยนะครับแต่ไม่ใช่
วันนี้ ปลาใน
อืม ปลานิลปลานิล โอ้เกือบโล สวยๆแจ่มๆ
ปลาใน ปลาใน
ปลากดครับปลากด อืม แม่ก็เก็บหอยไปนะครับ
อ๋อนี่
อืม อู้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 
โอ้โห
อะไรติ
ไปดูไหน
โอ้โหปลาดุกโคตรผอม อ่า
อันนี้
เรื่อยๆเรื่อยๆ
ปลาใน
อืม ปลานิลไซส์งามอยู่ โอ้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  มีอยู่นะมีอยู่นะปลานิลมันเป็นน้ำอ่ะ มันยังพอมีอยู่ อืม เออไซส์งาม พ่อค้าชอบครับไซส์นี้ไซส์ประมาณครึ่งโล
อุ้ย
อะไร
เฮ้ย
อะไรอ่ะ ปลาช่อนเหรอ
ว้าว
อะไร
อะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้ครับ
มันดูนะว่าปลาช่อน
ปลาช่อนละมั้ง
ปลาบูโอ้
ฮะ
ปลาบู
ว้าว ปลาโทษตัวเกือบโล งามขนาดดูตุ้ยๆอ้วนๆเลยเนี่ย
เออ
โอ้โห
ตัวเดียวเอ้ยหนึ่งโลน่าจะมีนี่
ปลาบู ไม่ถึงว่าเกือบๆละเดี๋ยวต้องชั่งให้ดูสักหน่อยละ โอ้โหปลาช่อนนี่หว่า
โอ้ปลาช่อนปลาช่อนมาแล้วนั่นน่ะเฮ้ย
เออ จับเลย เออได้แล้วครับงามอยู่เอา
เฮ้ย
เออ
โอ้ออกหรือว่าอะไรตัวใหม่
ปลาช่อนเหรอ โดดออกมั้ง
ออกแล้วมั้ง
เออเหมือนจะออก
นู่นก็ปลาช่อนปลาช่อน
อ๋อ ปลานินปลานิน
เฮ้ย
จับเลยปลาช่อน สุ่มก็ไม่ได้ลงมานี่
เอาลงมาเดี๋ยวอยู่นู่น
อ่า
เฮ้ยออกแล้ว
ไงดูหน่อย
เฮ้ย
อืม
โดดออกจากตรงนี้
โหอะไร
ปลาบู โอ้ปลาบูปลาช่อน
เออ งามอยู่งามอยู่อ่ะ
เดี๋ยวเรา เป็นตัวที่หนีออกเมื่อกี้
ไอพวกปลานิลหมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวน่าจะมีคงหลงเหลืออยู่
ไม่รู้เหมือนกันมีอยู่มั้ง
ฉันบอกปลาเพียน ที่เขาเพียงไหม
นี่ปลานิล
โอ้โห
สวยงามอยู่เนอะ นี่สายงามนี่ ตัวใหญ่อยู่
โอ้ยปลาช่อน
ฮะ
ช่อนสองตัว
เดี๋ยวตามไปดูครับ
หนึ่งตัวตรงนี้หนึ่งตัว
จับเลย
แต่เป็น ปลาช่อนแอะ
อย่าแต่หัวเหรอ
ปลาช่อนหัวโต
เออได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไร เอาใส่
มีนะมีนะบางตัวเนี่ยเหมือนโปลิโออ่ะ หัวปลานิลที่แม่บอกเมื่อกี้ ที่ไหน ของตัว
ตรงนี้วะไปดู ไหนใหญ่ไหม โอ้ใหญ่เนาะ ครึ่งโลอยู่
อืม
อืมตรงนี้ก็ครึ่งโลเหมือนกัน มาดูปลาช่อนกันสักหน่อยทีนี้ อ่ะ นี่ครับตรงนี้มี โอ้ สายงามสายงามครึ่งโล
โอ้ปลาช่อน
อืม
ปลาช่อนเฮ้ย
เอ อเจออีกแล้วครับ
เฮ้ย
นี่ แจมอยู่แจมอยู่
นี่ปลาไหลตัวเมื่อกี้ แค่นี้โอ้โห
อะไรอะไร
ปลาช่อน
ช่อนอีกแล้วบ่
โอ้ ทำไมมุดเก่ง ครึ่งโล กว่ามั้ง
ไหนโอ้กว่าอยู่นี่พ่อก็ได้ตัวหนึ่ง
โอ้นี่
นนนั่นใหญ่กว่า อ่ะใส่เลย
ที่อยู่ของมัน เออนี่ เฮ้ย
อะไรนั่นไงโอ้แต่ว่าไม่ค่อยใหญ่นะเอาใส่ไปก่อนใส่ไปก่อนได้อยู่
อะไร เออ แต่มันได้มั้งตรงนั้น
มีงอก่อนได้หรอมะ
มันมันออกหรือเปล่า
ใส่ได้อยู่ใส่ไปก่อนเลย
หนึ่งสอง
โอ้ที่ซ่อนชั้นดีของปลาไหลปลาช่อนเลย
หนึ่งสอง
งมดู
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นไงนั่นไงเจอปลาไหลแล้วมั้ง
ปลาไหลตัวใหญ่ เฮ้ย หนึ่งสอง
อะไรอะไร
ว้าวปลาไหลมาแล้ว ว้าว
ไงโอ้ตัวใหญ่นี่ โชว์หน่อย
โอ้จัมโบ้
นี่ตัวใหญ่ ที่อยู่ชั้นดีอ่ะ
ออกมาเหมือนงูเลย นี่หน่อยหนึ่งสองสาม ติดพื้นละ
ติที่ข้างหอยนั้นปลาอะไร ใช่ปลาเปล่าข้างหอยอ่ะ
ใบไม้
อ๋อใบไม้เหรอ ฮะฮะฮะ ตีไปแล้วไปแล้ว เห็นไหมได้ละ อืม อืม เออยังมีอีกเอ้ยนี่ตัวตัวใหญ่นี่ โอ้มีอีกมีอีกมีสองสามตัว โอ้โดดออก เออ แจม ใส่ไปเลย
เมื่อไม่มีครับวันนี้
ไปนี่นี่นี่ ข้างหน้าอีก ปลาน่าจะหมดแล้วนะครับ ไม่เจอละ ปลาโทษตัวใหญ่ขนาด ช่างดูดิ
นี่ปลาจระเข้
อันนี้น้องน้องน้องจะเอาไปกินวะ
บอกแล้วไง
ปลาโทษห้าโล โอ้ตอนแรกนึกว่าสามโล ปลาโทษห้าโลเนอะ สุดยอด
ตัวใหญ่อีนี่
โอ้โห
อย่าไปสู่บ่อนี้แล้ว
ใจหายใจหายใจหาย
อย่าไปสู่บ่อนี้แล้ว
อืม นั่นนั่นนั่น
หนึ่งสอง เบา ก็คือผัวกันนะ สอง หนึ่งสอง เอาผัวกันวะ นี่เจ๊เดี๋ยวก็กระชันโดน
สวยครับวันเนี้ยปลาสวย
โป้มกันเหรอ
ปลาเนียตีปลาในมันตัวเล็กเฮ้ย
อันไหนไม่ได้เดี๋ยว
อ่าปลานิลนี่มาเลย
ตะกะ
ไป นึกว่าปลาเพี้ยว่ะนึกว่าปลา
ตอนแรกผมนึกว่าปลาเพี้ยเหมือนกัน
เออ
โอ้
โอ้เย็นเอาเลยเอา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 มามามา
โอ้ปลานิลไซส์งามขนาดเว้ย
สวยงามสวยงาม ปรากฏมีตัวเดียวอ่ะ
สามสี่ตัว เอาดิ เดี๋ยวส่วนจะเจ็บปะตัว ตัวนั้นเอาไหมครับ สีส้ม โอ้แม่ก็ได้ปลาไหลอีกแล้ว อ่ะถ้าบัวสิถ้าบัวสิ ตัวนี้ได้อยู่มั้ง อ๋อ ใช่ใช่ อาจาระเม็ดใส่หนึ่งตัว โอ้ จะก็ไหม เขาส่งละ
ตรงโน้นอยู่ตรงโน้นนะไปสอยโอ้ปรากฏหล่นปรากฏหล่น
ไม่หลับมั้ง เออตรงนี้ก็มีอีกปลานิลอ่ะ อ่ะก็ก็เสียงเจียหรอก็คือตัวนี้ก็
ช่างมัน
ปลานิลก็คือตัวนี้ก็
เอาขึ้น
บัวสิบัวสิ
เกินเกินก็มาวางเอาเอาตัวใหญ่มาวางก่อน
เออ
เกินก็
เออน่าจะใช่แล้วโอ้โหโอ้โห โอ้โห เอามา